เลขดังเกลี้ยงแผง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับสมพร Channel ครับก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ เผลอแป๊บเดียวก็ใกล้จะถึงวันประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งเดือนหก หกสี่สำหรับใครที่ยังไม่มีเลขในใจวันนี้นะครับหนูมีเลขมาฝากนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหนูมีเรื่องราวนะครับ ของนะครับเลขดัง แต่ละนะครับ แผงมาฝากนะครับทั่วประเทศนะครับว่าเลขตัวไหนที่ดังนะครับ สนับสนุนในการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สำหรับทุกอย่างนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเป็นเลขพระราชินีนะครับ สี่สามศูนย์สามหกสี่สามนะครับสามมิถุนายน สอง ห้าสองหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยนะครับและ ก็น่าลุ้นอีก นะครับ ตัวเลขหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เลขพระราชินีนะครับ น่าจะเป็นอายุของท่านหรือเปล่านะครับแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดู แม่น้ำหนึ่งกันต่อเลยนะครับแม่น้ำหนึ่งนะครับได้ นะครับมา ลงวันที่หนึ่งเดือนหก หกสี่นะครับ วิ่งรูดสี่ สามฟันสี่นะครับเหมือนจะฟัน สี่นะครับ แล้วก็มีชุดสองตัวก็มีสี่สาม สี่แปด สามแปดนะครับแล้วก็มีหนึ่งห้าด้วยนะครับ เน้นเลยนะครับก็คือสี่สามนะครับแล้วรองลงมาก็เป็นสี่แปดนะครับแล้วก็ สามแปดนะครับรู้สึกว่าจะเน้นสี่นะครับงวดนี้นะครับ และรองลงมาก็น่าจะเป็นแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันครบรอบของแม่พุ่มพวงกันเลยนะครับ แม่พุ่มพวงนะครับครบรอบยี่สิบเก้าปีนะครับของแม่ที่ จากไปนะครับสิบสามมิถุนาสองห้าสามห้านะครับ นี่ก็นะครับถือว่าเป็น ราชินีแห่งเพลงลูกทุ่งนะครับของแม่พุ่มพวงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวรำลึกหลวงพ่อสุดใจอายุเจ็ดสิบห้าปี สี่สิบเจ็ดพรรษานะครับตัวเลขที่น่าสนใจก็มีสองสอง เจ็ดห้า สี่เจ็ดนะครับ ท่านจากไปนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ มาดูสำนัก เสด็จเตี้ยกันต่อเลยนะครับอายุเก้าสิบแปดปีนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับสิบเก้านะครับ พฤษภาหก สองสี่หกหกนะครับ จะสังเกตว่านะครับมา เลขดังนะครับในงวดนี้จะหยิบเรื่องราวของ ความสำคัญแต่ละ เดือนของพฤษภานะครับมาให้ได้รับชม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเรื่องราวของนะครับ เกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีเลยนะครับ จะถือว่าเป็นตรงกับแม่พุ่มพวงนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจคือ ห้าสาม ห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นตรงเลยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ของแม่น้ำหนึ่งนะครับ สามสี่แปด นะครับ สามสี่แปด เน้น สามสี่ แล้วก็ สี่แปด นะครับ นี่นะครับ แล้วก็รอติดตามเลขธูปของแม่น้ำหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ที่แอดฟังมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขปฏิทินนะครับ หนังสือพิมพ์ดังนะครับ สำนักแรกนะครับ บางกอกทูเดย์นะครับ ก็ให้มา ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดสี่ แปดหนึ่ง นะครับ เดลินิวมี ห้า เจ็ดห้า แล้วก็ สาม แล้วก็ ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ไทยราชมี สามเจ็ดเก้า ห้าสอง นะครับ เดี๋ยวจับ สาม สำนักมารวมกันนะครับ สาม สำนักมารวมกัน เลขที่ตรงนะครับก็คือ ชนนะครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะครับ เดี๋ยวรออีกสำนักก็คือสำนักไทยรัฐนะครับ ถ้า นะครับสำนักไทยรัฐออกหนูจะรีบนำมาลงให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เอาละครับเรื่องราวนะครับทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟัง เท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ การเสี่ยงโชคนะครับขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะครับ อย่าเสี่ยงเยอะนะครับ สวัสดีครับ